ก่อนอื่นเราต้องแบบว่ามันจะไม่มีใครรู้ลุงว่าใครเป็น murder ซึ่งต้องหาให้เจอลุงว่าใครเป็น murder หรือฆาตกร ซึ่งแน่นอนลุงว่าฆาตกรนั้นจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะแนบเนียนมากลุง แบบมันจะไล่ฆ่าคนไปทีละคนนะลุงแบบเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครเป็นฆาตกร แล้ว skin ก็จะถูกเปลี่ยนด้วยลุงแบบว่าเหมือน skin มันจะถูกเปลี่ยนอะลุงว่าเฮ้ยคนนี้นะอะไรอย่างนี้นะ ลุงว่าใครเป็นฆาตกรอ่ะตาเนี่ย ลุงเบสลุงว่าใครเป็นฆาตกรอ่ะผมรู้สึกว่าผมจะเห็นที่ลุงพิมพ์ไม่ได้วะ ไม่เป็นไรลุง ตึงตึงตึง ตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงตึง เหมือนผมจะเจอฆาตกรแล้ววะลุง ผมเจอฆาตกรแล้ววะลุง ลุงว่าใครเป็นฆาตกรอ่ะ อ้าวลุงเบสตายแล้วเหรอใช่เหรอลุงเอาจริงดิไม่นะ โถลุงทำไมลุงตายอย่างเงี้ยลุง ผมเสียใจลุง ลุงตายไม่บอกไม่กล่าวอะไรใครเลย แล้วลุงรู้ป่ะใครเป็นฆาตกร ลุงรู้ป่ะใครเป็นฆาตกร ผมเป็นฆาตกรกันลุง ใช่ ผมนี่แหละเป็น ผมต้องหาคนก่อนผมไม่รู้คนอยู่ไหน แล้วผมเป็นฆาตกรผมต้องหาคนไว้ลุงแล้วคนอยู่ไหนวะลุง แป๊บนะผมยังหา เฮ้ยเชเธอเห็นแค่ฝุ่น โอเค โอเค ทุกคนถูกฆ่าตายหมด เมื่อกี้ลุงเป็นอะไรอ่ะลุงเป็น ถูกฆ่าด้วยผมเอง โอ้ ฆ่าหมดทุกคนเลย ใครทำดาวใครทำดาว
เราอะ skin โคตรน่ารักอะแม็กทำดาว
ช่างหัวแม่งแล้วกัน ไอ้แม็กนี่หลายกระทงละเอ็งว่าใครเป็นนักฆ่าวะ
ไม่รู้อะ
อ้าวเฮ้ย
เสียงอะไรอะ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ เฮ้ยกูเจอคนฆ่าแล้วเว้ยพี่
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เอ้า ไอ้เหี้ยกูไปฆ่า innocent
ก่อนนั้นก่อนที่มันจะนี่กูขอหาที่หลบก่อน
เหี้ยกูเจอนักฆ่ากูเจอนักฆ่า กี้
หลบแป๊บ
กี้
ไม่รู้เจอแล้วเห็นเมื่อกี้เห็นนอนศพตายด้วย I am present
เอ้าไอ้เหี้ยกูตายแล้ว
ชิบหายแล้วไง อยู่ข้างๆแม่งเลยอะ
โอ้
Yes
ไอ้นี่เนี่ยไอ้วันหน้าบาน่าสักอย่างนึงอะ
วานาบาดาบอด
นั่นน่ะ พยายามมาฆ่ากูให้ได้สิ มีข่าวดีเว้ยตอนนี้คนที่จะมาฆ่ามันสองคนโดนมันเก็บคนเดียวหมดเลยแล้วมึงก็ตายแล้วไง
อ้าวตายไง
มันมีท่าปลาดาบเว้ย
ฮัลโหลมาแล้วเล่นไงอ่ะ ตายแล้วอ่ะ
ถ้ามันดูเล่นง่ายเอ้าแค่นี้จบเหรอ
แล้วก็รอตอนต่อไป
มันวิ่งแล่แปะเหรอ
วิ่งป้องแปะ
เออประมาณ
มัน
แต่ถ้าเกิด
นั้น
แปะแบบ
แบบ ตีทีเดียวตายอ่ะ
ปืนได้
ก็โป้งแปะแหละแต่ถ้าเกิดโดนโป้งได้ก็ ตายแต่โป้งมันแบบว่าโป้งทีหนึ่งมันจะมีโอกาสไม่โดนด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราหลบทันคนหนึ่งอะ
ดูไงอ่ะ
ครั้งนี้กูไม่เป็นอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กูคนหนึ่ง
ผมมีปืนอ่ะผมมีปืนอ่ะปืนอ่ะ
มีปืนเหรอเฮ้ยอย่ายิงคนมั่วไอสัตว์
อ่ะ
ยิงคนมั่วปืนหายนะเว้ย
เอาเหรอเอาผมเกือบยิงมาละ โอเคขอ sorry sorry เฮ้ยอย่าอย่ามีปืนยิงแม่งไงฮะ
ขาวมึงสอง มึงอย่านะกูเตรียม
ไอ้เหี้ย
กูดาบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เนียนมากเลย
กูก็ตายเหมือนกันไอ้สัตว์
เอ๊ะโคตรเนียน
โอ้ย
กูตายพร้อมมึงเหรอไอ้เหี้ยแม็ก
มันดาบเต็มสองมือไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาแล้วเว้ยเอ้ยเดิน
เมื่อกี้ใครตายกับกูวะไอ้เหี้ยแม็กไอ้ตายกับกายพร้อมกับกูอะไอ้เหี้ย
เห็นแม่งโคตรเนียนเลยฮะ
เออแม่งเดินมาแบบโง่ๆไอ้สัตว์เหมือนคนธรรมดาแล้วก็จับดาบออกมาแล้วก็ฟับฟับตาย
แล้วแม่งก็ถือดาบ เป็น skin แล้วมึงใช่ไหมไอสัตว์
เยี่ยม ไม่ใช่กู
ตอนทำชื่ออะไรอ่ะ
กูไม่ได้
นี่ไง murder กูเจอละ
เฮ้ยเฮ้ยผมได้ปืนผมได้ปืนมีปืนดอกอย่านะเฮ้ยมีปืนนะเว้ยกลัวดิกลัวแอะหลบหลบหลบแอะแอะแอะหลบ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 อ่ะหลบหลบ
นี่ไง ไอ จอชวอร์ดู
เฮ้ยแอะกลัวปืนเราดิ
อ่ะให้ตายห่าไปแล้ว
อีเด็กเหี้ยมันจะฆ่ากูไอ้สัตว์
นี่สาระนี่สาระเหรอ
ไอเด็กเหี้ยมันจะยิงกู
ทำเป็นเสื้อสีอะไรวะทำ
อย่านี่สอนทำเป็นมั้ยล่ะ
กูเจอไอ้เหี้ยแม่งเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรนะ
อย่า อย่าเข้ามา
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงเจอปืน
อย่าเข้า
เอา
เห็นแล้ว
มา
ไอ้เหี้ยมึงดูดิ
ทำระวังนะเว้ยคนอยู่แถวนั้นนะเป็น
มีศพด้วยอะ
เฮ้ยผมมีปืนนะผมไม่เป็นนะผมมีปืน
มึงมีปืนมึงนำหน้าก่อนเลยอะปืนอะเฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ 12
ไม่ใช่นั่นน่ะช่องแอร์ช่องแอร์
นั่นแหละนั่นแหละหัวเจ้าแอร์
ไหนผี ไหนนะ
แต่จริงๆก็พูดไม่ยิงมัน
นี่แน่นี่แน่
อ้าว
แกไปเข้าฮีโร่ฮีโร่
เหมือนตั้งใจฆ่าเหมือนไม่อยากเป็นอ่ะ แย่
เหมือนเป็นผีเลย
มึงยิงมันสิ
อ๋อนี่ไงมันมี map ให้เลือกด้วย
แล้วดูหน้า
ไอ้เหี้ยใครเป็นวะไอ้สัตว์
โอ้ map ไปบ้านนี่ด้วยไม่น่ากลัวเลย ตอนมา
เขียนแบบเหี้ยเนี่ยแบบเหี้ยนี่มันดูเหมือนแบบ Counter-Strike อะ
เออใช่เลยพี่ผมเออเนี่ยเป๊ะเป๊ะเลยเป๊ะโคตรเป๊ะ
เคาน์เตอร์สไตล์
เหมือนแบบเคาน์เตอร์อะแบบเขากูจำได้เลยกูแอบไปเล่นในห้องคอมมาไอ้สัตว์
เด๊ะเลย ถอดถอดแบบมาเป๊ะเลย
มันคือ map Counter เว้ย ไอ้ map ที่มันเป็นน้ำแข็งอะ
ออฟฟิศออฟฟิศไอออฟฟิศอะ
เออ
อ๋อเออมันใช่มันแบบเคาน์เตอร์เลยเหมือนเดะมีข้างนอกด้วย
เจอตีเนซิเรียว
เบบี้โด ทำเบบี้โด
มันเห็นแล้วเว้ยมันเห็นแล้วเว้ย
ฝรั่ง
อาเชลี
เฮ้ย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 
ว้าว
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ไอเสื้อแดงเป็นแต่ไม่รู้ว่าแดงไหนนะ
แสดง
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ไม่รู้สิจู่ๆก็วูบ
มันเกิดเหี้ยอะไร
เฮ้ยคนตายคนตาย
เกิดอะไรขึ้นอะ
พบศพคน
คนตายเต็มเลยระวัง
ศพเหลืองกับศพเหลืองเอ้ยเอ้ยเจอแล้วตาแดงด้วย
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นมา พวกมึงเป็นอะไรกันหมดเลย
ตายหา ตายหาแล้วตอนนี้
พวกมึงตายกันหมดแล้วเหรอ
ไอตาแดงอ่ะไอหน้ามืดตาแดงอ่ะ
เออ ตาแดงเป็นตาแดง
พวกมึงตายกันหมดแล้วเหรอ
ตาแดงเป็นโอ้แม่งหนีใหญ่เลย
ทำไมวะ ทำไมตายกันหมดวะ มึงอะไรกันนะ
ตาเดียวตาแดง
หน้ามืดตาแดงเฮ้ยหน้ามืดตาแดงเจอคนแล้ว
ตุ้มตายห่าทุกคนไอ้นี่
มันผ่านคนเสื้อแดงเฉยเลย
AFK แต่แม่งดันรอดคืออะไร
พวกมึงไปพวกมึงตายหมดเหรอ
<laughs> เฮ้ยมันกลับไปจับ FK แล้ว เรียบร้อย
อยู่ๆก็งงจู่ๆก็วูบเหลือใครบ้างเนี่ยเหลือโอ้โหเหลือแค่สอง
ทำไมพวกมึงตายหมดวะเพื่อน
หนึ่งนั้นต้องเป็นในไทม์
<laughs> ไงแท็กใครวะน่ะ ใครแอบอยู่น่ะ
ไอเสื้อเหลืองไอเสื้อเหลืองอะมึงใช่ไหมแน่นอน
ใครวิ่งน่ะไอเสื้อเหลืองอ่ะใครอ่ะ สองไทม์แน่เลย
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ตาย
ไอโกฟิตเนี่ยปลาทองทำไมหน้ามันเหมือนปลา
ฉันยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตายฉันยังคง
ตัวเราระวัง
ทำไมหน้าเหมือนปลาโลมาเลยวะ
หายใจ กูเป็นปลาโลมาไง
ปาโลมาปาโลมาอ๋อ
ก็อดฟิตโกฟิตพอง
ก็อดฟิต
ก้อนผิด
กูคือราชาปลา
ก็อดฟิต
12อ๋อยัง
ตาปลาหัวส้ม <laughs> ตาแล้วแกมึงตายหาเลยครับ
อ่ะนะข้างหน้าข้างหน้า
เหี้ย กูยังไม่ตายกูยัง
ข้างหน้าเลย
เร็ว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 
ไม่ตาย ยังไม่ตายกูจะไม่ตาย
โอ้มันอยู่ข้างนอกแล้วมั้งน่ะ
จะไม่ตาย
แบบโคตรกว้างเลย
ให้น้อยที่สุด
นี่นั่นกระดาษทิชชู่กัดไม่ได้
อะไรของมึงอะแม็ก
ได้เช็ดชู่
ทำไมต้องกัดกระดาษทิชชู่ด้วยวะ
ชอบกัด
ใครกัดมึงอะ
หมากัด
อ๋อนึกว่าแม็กกัด รู้ไหมกระดาษทิชชู่มันแพงนะแม็ก
ซื้อแพงเลย
น้องแม็กอย่ากัดกระดาษทิชชู่สิลูกมันแพงนะลูกเนี่ย เธอดีนะสองเรา
เอาเฮียเชียร์แล้วไง
เฮียมันเห็นกูแล้ว
ตายห่าไปแล้ว มึงหลบได้เนียนมาก
มึงดู murdur ดิ
จี
มึงดูชื่อ murdur ดิ
ทำไมมันชื่ออะไรวะ What ไอ้เหี้ยไทม์
อ้าวเฮ้ย
เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้
โกหก
เนี่ย
ตั้งแต่ตอนไรเฮีย
เอาถ่านไหม ข่าวไม่ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์เกมเลย
เนียนเปล่าเนียนเปล่าเนียนเปล่าโอเคจบคลิปไป